กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับ ของรายการ True Insider ครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของเหล่า AF11 นะครับเหล่า AF11 เนี่ยนะฮะเขากำลังจะมีซีรีส์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งได้บวงสรวงเปิดกล้องไปแล้วเมื่อวานนี้กับ Halo Production นะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดจะเป็นยังไง แล้วเรื่องราวของซีรีส์นั้นจะมีรายละเอียดยังไง เชิญขยายพร้อมๆกันกับสกู๊ปนี้เลยครับ
หลังจากที่การแข่งขันค้นหาสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น11 ได้ประกาศผลออกมาแล้วว่า AV12 ได้รับผลโหวตมากที่สุด และกลายเป็นนักล่าฝันคนที่ 11 ของประเทศไทย หลังจากนั้นบริษัท True Vision Group จำกัด ก็ได้จัดโปรเจกต์พิเศษให้กับเหล่านักล่าฝันทั้ง 12 คน ได้แสดงความสามารถให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบจัดเต็ม กับละคร AF11 The Series ซึ่งจะเป็นเรื่องราวสนุกๆ ของเด็กวัยรุ่นมารวมตัวกัน โดยจะมีทั้งหมด 5 ตอน และเรื่องราวในแต่ละตอนก็จะเต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งโรแมนติก คอมเมดี้ ดราม่า การแข่งขัน รวมถึงเรื่องราวหลอนชวนขนหัวลุก และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ เราจะได้เห็นความสามารถของน้องๆนักล่าฝันทั้ง 12 คน ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน และจะเป็นครั้งแรกที่น้องๆนักล่าฝันทุกคนจะได้แสดงซีรีส์ร่วมกันเป็นครั้งแรกค่ะ AF11 The Series ควบคุมการผลิตโดยบริษัท Hello Production จำกัด ของพระเอกหนุ่มมากความสามารถ อนันดา เอเวอริงแฮม และโปรดิวเซอร์คู่ใจ อย่างนภัสริน พรหมพิลา กำกับการแสดงโดย ชีวทันภูสิทธิศึกษา และเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ทางบริษัท True Vision และบริษัท Hello ก็ได้ร่วมกันจัดงานบวงสรวงเปิดกล้องละคร AF11 The Series ขึ้นที่ลานหน้าตึกทิปโก้ โดยมีเหล่าผู้บริหารจากทั้งสองบริษัท และนักล่าฝันจาก AF11 ทั้ง 12 คนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และหลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จเรียบร้อย น้องๆนักล่าฝันก็ได้ออกมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้พูดคุยสัมภาษณ์ถึงการแสดงละครครั้งแรกว่า พวกเขาและเธอรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
ก็จะเป็นมินิซีรีส์นะคะ ทั้งหมดมี 5 ตอน แล้วก็พวกเราทั้ง 11 คนจะร่วมเล่นที่ทั้ง 12 คนค่ะ
12 คนครับผม
ทั้ง 12 คนจะร่วมเล่นด้วยกันค่ะ
ก็มันเหมือนเป็นสิ่งใหม่นะครับ เพราะว่าพวกเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับผมเป็นครั้งแรกด้วยที่พวกเราจะได้ร่วมเล่นด้วยกันก็ ยอมรับว่าหนักใจกันพอสมควรครับผมเพราะว่าทางทีม production กับทางเฮโลเนี่ยครับผมก็พี่ๆทุกคนเป็นทีมงานที่มีคุณภาพมือ
อาชีพใช่
ใช่ค่ะ
อาชีพ แล้วก็พวกเราเป็นเหมือนเป็นหน้าใหม่อะครับผมเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ครับเพื่อทำให้ออกมาให้ดีที่สุดครับผม
ใช่
เรื่องราวที่จริงมันจะเป็นมินิซีรีส์5ตอนนะคะ แล้วก็จะมี ตอนหลักหลักพวกเราจะเล่นอยู่ 5 ตอนแหละ แต่ว่า 3 คนจะเล่น 1 ตอน เรียกว่าอะไรพี่อธิบายหน่อย
คือแต่ละตอนเนี่ย คือทุกคนจะอยู่รวมกันครับผมแต่แต่ละตอนเนี่ยทุกคนจะมีบทเด่นคือ3คน
3 คนจะเด่นต้องลุ้นกันว่าใครจะเล่นกับใครและบทใครจะเป็นยังไงคะเพราะว่าแต่ละตอนจะมีแตกต่างกันเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับคือจะมีทุกรสเลยครับผม
ค่ะ ดราม่า comedy นะ
ก็ค่อนข้างกดดันนะเพราะว่าคือได้ทำงานกับมืออาชีพออกมาก็เจอกับของจริงเลยครับ
ก็ ใช่
แล้วพวกเราก็ไม่เคยเจอของจริงนี้ก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
มันต้องแบบเราต้องแบบ ดันตัวเองให้แบบสู้กับเขาได้ครับ
แล้วมันเป็นโอกาสที่พวกเราได้รับที่แบบไม่มีใครมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่อยู่ดีออกมาจะเล่นซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันดีทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่ค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วมันเป็นงานกลุ่มด้วยครับคือแบบทั้ง
ใช่
ใช่
12 คนต้องทำออกมาให้มันดีด้วยกันแดง
พวกเราตั้งใจจริงๆนะคะหลังจากออกมาจากบ้านความฝันของพวกเราก็เป็นจริงแล้วได้มาทั้งมีเพลงแล้วก็เล่นละครยังไงก็ฝากแฟนๆทุกๆคนนะคะติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปเนาะแล้วก็สำหรับพิเศษมากพ่วงกับเรื่องนี้คือใครคะพี่ภูมิ
คือเป็นพี่อิฐครับผมพี่อิฐชีวทันภูสิทธิศึกษาครับผมซึ่งเป็น ผู้กำกับมากความสามารถนะครับก็แต่คือพี่เขาตอนแรกพวกเราค่อนข้างกลัวเพราะว่าคือเราทำงานกับมืออาชีพแต่ว่าพี่เขาใจดีมากๆแล้วก็พยายามที่จะเจาะทุกอย่างของพวกเราให้แบบทำออกมาได้ดีที่สุดครับผมแล้วก็
ใช่เกรงกันเลยทีเดียว ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะ
เพราะว่าผลงานที่พวกเราจะได้เล่นด้วยกัน 12 คนผมว่ามันยากมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เล่นพวกเราก็ จะทำให้มันเต็มที่แล้วกันนะครับ เหมือนเป็นงานกลุ่มอย่างที่พี่ภูมิบอก แล้วก็ทำให้มันออกมาดีครับ
ครับผม
เห็นความตั้งใจของน้องๆ นักล่าฝันทั้ง 12 คนแล้ว ทางรายการ True Insider ของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ
ได้เวลาใช้วิชาที่เรียนมาตลอดเวลาที่อยู่ในบ้าน AF แล้วนะครับ รับประกันนะฮะว่าแฟนๆจะได้เห็นนะครับ ทั้งความสามารถในด้านการร้องการเต้น แล้วก็การแสดงของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนึ่งกำลังใจครับผม